สวัสดีค่ะ พี่เอมี่จาก Ignite by OnDemand นะคะ น้องๆ หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ IGCSE หรือว่า A-level เนี่ยคืออะไร วันนี้พี่เอมี่มาคลายข้อสงสัยทุกข้อเลยค่ะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ ค่ะ IGCSE คืออะไรนะคะ IGCSE เนี่ยคือ qualification ภาษาอังกฤษนะคะ โดย Cambridge เลยค่ะ IGCSE สำหรับน้องๆ ที่กำลังศึกษาอยู่ม สาม ม สี่ นะคะ หรือว่าเกรด เก้า เกรด สิบ นั่นเองค่ะ IGCSE เนี่ยมีให้เลือกมากกว่า เจ็ดสิบ วิชาเลยนะคะ แล้วก็เราสามารถเลือกได้ตามความถนัดของเราเลยค่ะ น้องๆ เนี่ยก็ควรจะเลือกประมาณ ห้า วิชาค่ะ ซึ่งเราจะได้ IGCSE Certificate มานะคะ ถ้าเราเลือก ห้า วิชา แล้วก็ maximum อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ วิชาค่ะ น้องๆ เนี่ยสามารถเลือกได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Physics Bio Chemistry Business Economics English Math Art ตามที่เราถนัดได้เลยนะคะ คราวนี้มาถึง A level นะคะว่า A level คืออะไร A level เนี่ยคือสำหรับน้องๆ ที่กำลังศึกษาอยู่ม ห้า ม หก หรือว่าเกรด สิบเอ็ด เกรด สิบสอง นะคะ A level เนี่ยจะค่อนข้างยากขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างลึกกว่า IGCSE มากๆเลย เขาก็เลยแบ่งเป็น สอง ช่วงค่ะ ก็คือช่วง เอ เอส นะคะกับช่วง เอ ทู level คือเราจะต้องสอบ เอ เอส ในช่วงม ห้า แล้วก็ เอ ทู ในช่วงม หก นะคะ รวมกันเราถึงจะได้เป็น A level qualification ค่ะ น้องๆ จะเลือกสอบได้ประมาณ สามถึงสี่ วิชานะคะ IGCSE กับ A level เนี่ยไม่ใช่ข้อสอบเฉพาะเด็กอินเตอร์นะคะ เป็นข้อสอบจาก Cambridge นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนสามารถสอบได้เลยค่ะ น้องๆที่อยู่ในระบบอยู่แล้วเนี่ยโรงเรียนก็จะสมัครให้อยู่แล้วนะคะ ส่วนน้องๆที่อยู่นอกระบบเนี่ยก็สามารถสมัครสอบได้เลย ถ้าเราไม่ได้อยู่ในระบบนะคะ เราสามารถสมัครสอบได้ที่ British Council เลยค่ะ แต่อาจจะแนะนำว่าควรจะสอบ IGCSE ก่อนแล้วค่อยไปสอบ A level เพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาเวลาเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ IGCSE กับ A level นะคะ คือสามารถยื่นได้แทบจะทุกมหาวิทยาลัยเลยนะคะ ในต่างประเทศก็สามารถยื่นได้เป็น Cambridge Oxford ยู ซี แอล แอล เอส อี มหาวิทยาลัยดังๆ คือยื่นได้หมดเลยนะคะ ส่วนในไทยเราก็สามารถยื่นได้แทบจะทุกมหาวิทยาลัยเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจุฬา ธรรมศาสตร์ มหิดล ได้หมดเลยค่ะ IGCSE กับ A level เนี่ยมีสอบ สอง ครั้งใน หนึ่ง ปีนะคะ คือเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะสอบช่วงต้นปีหรือว่าปลายปีค่ะ ค่าสมัครสอบ IGCSE กับ A level นะคะ IGCSE เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน จนถึง แปดพัน ต่อวิชานะคะ ส่วน A level จะสูงขึ้นมานิดนึงอยู่ที่ประมาณ หกพัน ถึง เก้าพัน ต่อวิชาค่ะ แล้วแต่วิชาทั้งคู่เลยค่ะ น้องคนไหนนะคะ สนใจที่จะสอบ IGCSE หรือว่า A level แต่ยังมีคำถามอยู่ หรือว่าอยากที่ต้องการที่จะติวเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อพี่ๆได้ที่ Ignite by OnDemand เลยค่ะ แล้วเราจะมาพิชิต A level กับ IGCSE ไปด้วยกันนะคะ เจอกันได้ที่ Ignite ค่ะ